สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การเปิดภาคเรียนที่สองอย่างเป็นทางการนะ เราจะมาเริ่มกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องนาฏศิลป์สร้างสรรค์นะ ในเทอมนี้ก็จะเป็นด้านนาฏศิลป์ ด้านเอ่อการปฏิบัติท่ารำท่าทางต่างๆนะ อ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ย เราก็ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การประดิษฐ์ท่าทางประกอบเพลงพื้นเมืองนะคะ ในบทนี้เนี่ยก็จะมีเพลงอยู่หนึ่งเพลงก็คือเพลงระบำชาวนานะ เพลงระบำชาวนาเนี่ยเป็นการแสดงที่มีลีลาท่ารำที่แสดงออกแล้วก็สื่อความหมายให้เห็นถึงการ การอะไร การทำนานะคะ การประกอบอาชีพทำนานะคะ ของคนไทยเนี่ยตั้งแต่ เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่การ เอ่อเป็นเมล็ดข้าวออกมาเนี่ย โดยถ่ายทอดผ่านลีลาท่ารำนะคะ ของผู้แสดงที่เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ แสดงคู่กันนะคะ มีดนตรีประกอบการแสดงนะคะ ที่มีท่วงทำนองที่ไพเราะสนุกสนานนะคะ เน้นความสนุกสนานเนาะ อืม แต่ว่าจะมีการเริ่มต้นจากจังหวะที่ช้าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย เราก็ต้องไปติดตามกันนะคะ อ่า ผู้แสดงนะคะ ผู้แสดงเนี่ย จะใช้เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ผู้หญิง เอ่อ รำคู่กันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยในชุดหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยควรจะ มีประมาณ สามถึงสี่ คู่นะคะ ถือว่าจะเป็นองค์ประกอบที่มองแล้วสวย อ่า นะคะ ผู้แสดง ก็จะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงคู่กันเนาะ ส่วนการแต่งกายนะคะ เราก็จะ แต่งตามในรูปที่เห็นเลยเนาะ ชุดชาวนาใช่ไหมคะ ผู้ชายเนี่ยสวมเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อหม้อห้อมนะ อ่า นุ่งกางเกงเตี่ยว อ่า เขาเรียกว่ากางเกงเตี่ยว แล้วก็มีผ้าขาวม้าพาดเอวด้วย คาดเอวนะคะ แล้วก็สวมหมวกนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะเรียกว่าหมวกที่มันมีปีกหรือหมวกปีกรอบนะคะ อ่า ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะสวมเสื้อแขนกระบอกคอกลม สีกรมท่าก็คือสีเดียวกับสีหม้อห้อมของผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็นุ่งโจงกระเบนสีดำหรือว่าสีน้ำตาลก็ได้เนาะ แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือสวมงอบนะคะ งอบเลยเนี่ยจากที่เห็นในรูป นะคะ เป็น เป็นงอบจะใหญ่กว่าหมวกของผู้ชายเล็กน้อยนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญในการแสดงชุดนี้เนี่ยก็คือ เคียว นะคะ เคียวเกี่ยวข้าวแล้วก็รวงข้าวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทำนานั่นเองนะ ดนตรีที่ใช้ประกอบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แรกแรกเริ่มแต่เดิมไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันด้วยความ สวยงามด้วยองค์ประกอบต่างๆนะคะทำให้ มี ดนตรีเพิ่มเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็เรียกวงวงนี้ว่าวงปี่พาทย์นะคะ มาดูแถวหน้าก่อนนะคะ ซ้ายมือของนักเรียน ก็จะเริ่มที่ ตะโพนนะคะ ไล่มานะ ระนาดเอก ไล่มากลองทัดนะคะ แถวหลังเริ่มจากซ้ายมือนักเรียนก่อนเหมือนกัน ก็จะมีขลุ่ย มีฆ้องวงนะคะ มีซออู้ แล้วก็มีฉิ่งนะคะ เรียกว่าวงปี่พาทย์เนาะ ทีนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยออกแบบ ออกแบบนาฏศิลป์เป็นงานออกแบบนะคะ ให้นักเรียนออกแบบ เคียวเกี่ยวข้าวอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่า เราจะออกแบบอะไรเนี่ย เราก็ควรจะมารู้องค์ประกอบในการแสดงก่อนเนาะ การแสดงนาฏศิลป์เนี่ยนอกจากผู้แสดงจะต้องมีองค์ประกอบที่ช่วยให้การแสดงสมบูรณ์เนี่ย ก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ เช่น เครื่องแต่งกายนะคะ ก็ควรจะเลือกให้เหมาะสม เช่น ในการแสดงระบำชาวนาก็ควรจะเป็นการแต่งกายอย่างที่ครูบอกไปตอนต้นว่า แต่งกายเลียนแบบชาวนาได้เลยนะคะ แล้วก็มีความเรียบง่ายด้วยนะคะ อุปกรณ์นะคะ ควรใช้วัสดุเหลือใช้หรือวัสดุที่หามาได้ง่ายๆนะคะ เอามาทำแล้วก็ อุปกรณ์ประกอบการแสดงที่ใช้นั้นเนี่ยจะต้องเหมาะสมด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฉากนะคะ เราก็ควรจะตกแต่งฉากให้เหมาะสมกับการแสดงนะคะ ไม่ใช่ว่าฉากเป็นทะเลแต่ว่ามาแสดงระบำชาวนาอย่างนี้มันก็ขัดแย้งกันเนาะ งานออกแบบนาฏศิลป์นะคะ ในด้านหลักการออกแบบที่นักเรียนจะต้องประดิษฐ์เคียวนะคะ เรามาดูนะว่าหลักการจริงๆเนี่ยมันมีอยู่สามข้อก็คืออ่าเราเรียกว่าสามปอนะคะ หนึ่ง ประหยัด สอง ประโยชน์ แล้วก็สาม ปลอดภัย ประหยัดก็คือในการประดิษฐ์อุปกรณ์เนี่ยควรจะใช้วัสดุที่มันประหยัดค่าใช้จ่าย วัสดุที่มันหาได้ง่ายๆ หรือสิ่งของเหลือใช้นะคะ เช่นอะไร กระดาษ กระดาษลัง กระดาษแข็งนะคะ ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ เอามาประดิษฐ์เคียวเนี่ย ครูคิดว่านักเรียนแกว่ง สองสาม ทีเนี่ยก็น่าจะขาดหรือหักแล้วนะ อ่า หรือถ้าไม่เป็นกระดาษก็จะไปพวกขวดพลาสติก เราก็สามารถตัดนะคะ เอามาแปะเอามาต่อกันได้เนาะ หรือถ้าอยากได้ความ เอ่อ ที่สวยงามหน่อยนะคะ ก็จะตัดกระดาษแข็งแต่ว่าเอาเศษผ้าเอามาห่อมาหุ้มมาพันนะคะ ช่วยทำให้มันเกิดความสวยงามมากขึ้นเนาะ ส่วนในด้านของประโยชน์เนี่ย ก็คือในการออกแบบสร้างสรรค์เนี่ย เราควรคำนึงถึงประโยชน์โดยอุปกรณ์ที่ใช้ที่ประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยนะคะ จะต้องสร้างประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดนำไปใช้ได้จริงนะคะ มีความทนทานนะคะ ไม่ใช่ว่าพอประดิษฐ์มาเอาไปลำรอบนึงแล้วก็พังแล้วอย่างนี้นะคะ สามก็คือความปลอดภัยนะคะ เราก็ไม่ต้องเอาเคียวจริงๆมาเนาะ ไม่ต้องใช้วัสดุที่มันเป็นเหล็กแล้วเอามารับให้คมให้เหมือนอย่างเงี้ย ด้านความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่มี เพราะเวลาเราลำเนี่ยมันก็จะเกิดการบาดเราได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะวนคำนึงถึงสามปอคือประหยัดประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยนะคะ นักเรียนก็ลองออกแบบเคียวของตัวเองดูนะคะ ให้ขนาดเหมาะมือกับตัวเองนะคะ จากที่เห็นในรูป จากที่ดูในบทเรียนนี้เนี่ย ก็สามารถใช้จินตนาการของนักเรียนจะสีอะไรแบบไหนก็ได้ไม่ว่ากัน เสร็จแล้วก็แค่ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวพอเราประดิษฐ์อุปกรณ์เสร็จเนี่ยเราก็จะลองมาลำ อ่า ลองมารำระบำชาวนากันดูนะคะ ถ้ารำก็ไม่ได้ยากนะคะ แค่ให้นักเรียนได้พอรู้เนาะ อ่ะ การบ้านก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ